เริ่มต้นวันนี้ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กครับถ้าเรียกว่านี่เป็นซีรีส์เป็นหนัง ก็เรียกว่ามีความเคลื่อนไหวแทบทุกวันต่อเนื่องแล้วก็วันนี้มาถึง อี พี ที่สามตอนที่สามแล้วนะครับหรือว่าที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยจะเรียกว่า tier สามซึ่ง tier สามวันนี้เนี่ยก็คือการมายื่นขอให้ถอดถอนคำสั่งทางปกครองนั่นก็คือเรื่องของการที่ถูกให้ออกจากราชการแล้วก็ยังเป็นเหมือนกับการท้ารบกับนายตำรวจฝั่งตรงข้ามอีกด้วยครับ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับกองทัพสื่อมวลชนรอพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและเมื่อปรากฏตัวบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลขอไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมในกตร.ก่อนจากนั้นจะไปยื่นต่อครับให้กับทางประธานกรรมการกตร.นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งให้ออกจากราชการเพราะมองว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็ได้มีการนำชาร์ตขนาดใหญ่นะครับนำมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่าสอนกฎหมายแบบละเอียดยิบโดยวันนี้ใช้หัวข้อว่าสี่คูณร้อยสยบปีกพระพรหม เริ่มจากเรื่องขบวนการสี่คูณร้อยนะฮะขบวนการที่หนึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าทำโดยสี่ต่อครับ ก็คือต่อเต่าตุ้มไตร คือนำชุดตรวจค้นเข้าไปค้นบ้านแต่ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนี่คือขบวนการที่หนึ่ง ขบวนการที่สองคือพนักงานสอบสวน ชุดที่ทำคดีสน.ทุ่งมหาเมฆ เนื่องจากพบเงินหมุนเวียนในบัญชีพันตำรวจโทคริสเกินห้าร้อยล้านบาทแต่ไม่ส่ง ดี เอส ไอ แต่ต่อมาปปช.เรียกสำนวนคืนทั้งหมด จึงเกิดเป็นขบวนการที่สามขึ้นมานั่นก็คือพนักงานสอบสวนชุดทำคดีสน.เตาปูนครับซึ่งตั้งคดีขึ้นใหม่โดยนำคดีเดียวกันกับที่สน.ทุ่งมหาเมฆมาซอยเพื่อให้เป็นคดีใหม่แต่กลับเก็บคดีไว้สี่เดือนเพื่อออกหมายเรียกออกหมายจับและแจ้งข้อกล่าวหาในที่สุด ส่วนขบวนการที่สี่ครับ ขบวนการที่สี่บิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ใช่คู่กรณีกับผมเลยแต่ตัดสินใจเป็นฝ่ายตรงข้ามเองอยู่ดีๆอยากเป็นผบ.ขึ้นมา จึงเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการนั่นก็คือรักษาการผบ.ตร.ส่วนประเด็นที่มองว่าคำสั่งให้ออกจากราชการเป็นคำสั่งโดยมิชอบนะครับบิ๊กโจ๊กก็อธิบายประเด็นนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกกล่าวหาตั้งแต่สองธันวาคมหกหก จากนั้นยี่สิบมีนาคมหกเจ็ดถูกสั่งให้ออกมาประจำที่สำนักนายกระหว่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะยุ่งเหยิงกับคดีจนสร้างความเสียหายได้ตามเหตุผลในคำสั่งให้ออกจากราชการ ส่วนเหตุผลที่ว่าการสอบสวนจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วโดยอ้างกฎกตรข้อแปดปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งไม่กำหนดเวลาสืบสวนสอบสวน แต่ว่าดันไปขัดแย้งกับพรบตำรวจปี หกห้า ครับที่ให้สอบสวนภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และระหว่างสอบสวนจะดำเนินการที่กระทบกับสิทธิ์ไม่ได้ เพื่อป้องกันการออกคำสั่งกลั่นแกล้งกัน ดังนั้นกฎกตรข้อที่ แปด จึงใช้ไม่ได้ แต่ก็ยังมีหมายเหตุครับว่าจะให้ออกจากราชการได้ ก็ต่อเมื่อเป็นข้อเสนอแนะจากคณะพนักงานสอบสวน แต่คณะพนักงานสอบสวนก็เพิ่งสั่งตั้งในวันเดียวกันกับที่ออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ บิ๊กโจ๊กจึงตั้งคำถามครับ ว่าพนักงานสอบสวนจะไปมีความเห็นได้ตอนไหน พร้อมกับชี้ว่านี่อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้รักษาการผบตรติดคุกครับ
เหตุที่ให้ผมออกหนึ่ง ถูกตั้งกรรมการสอง อยู่และเสียหายอยู่และเสียหายต่อองค์กรตำรวจ สาม การสอบสวนนั้นจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วอันนี้คือสามเหตุนะครับที่ให้ผมออก แต่ผมจะบอกว่าไอ้ที่คุณอ้างสามเหตุเนี่ย ผิดกฎหมายอ่ะ
และช่วงหนึ่งครับบิ๊กโจ๊กก็ดูเหมือนจะโย้หนักนะครับหลังจากที่ถูกปลดป้ายชื่อออกจากหน้าห้องทำงานและนำชื่อออกจากเว็บไซต์ โดยบอกว่าตอนนี้ตนเองยังเป็นรองผบตรอยู่ต้องรอโปรดเกล้าเท่านั้นจึงจะพ้นจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นอกจากนั้นยังย้ำว่าตอนนี้ตนเองยังเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะต้องรอปปชชี้มูลเท่านั้นและวันใดที่ได้กลับเข้ารับราชการ ยังคงมีสิทธิ์มีศักดิ์เป็นผบตรได้เพราะเป็นรองผบตรเบอร์หนึ่ง
ผมคือรองผบตร เพราะกระบวนการจะให้ผมพ้นต้องปลดเกล้า แล้วคุณมาปลดป้ายได้ยังไงคุณมาถอดเว็บไซต์ได้ยังไงวันนี้ ผู้จัดการนักกฎหมายเออผู้จัดการนักกฎหมายผู้การกองวินัยผู้จัดการเทคโนโลยีผู้การ เอ่อ ผู้การสารนิเทศ เลขาตร นะครับ นะถ้าลูกทั้งหมดแหละ ผมก็จะฟ้องไปเป็นแพ็คคู่ นะครับแต่ท่านก็ไปให้การที่ศาลแล้วว่าใครสั่ง สุดท้ายผมบอกว่ามันเอาตัวรอดหมดนั่นแหละสุดท้ายคนสั่งมันจะตายอยู่คนเดียว เพราะมันอยากเป็นมากไง หือรืออยากเป็นมากไอ้ผบ.
นอกจากนั้นแล้วนะครับบิ๊กโจ๊กยังได้มาเฉลยในตอนหลังที่วันนี้เนี่ยใช้หัวข้อว่าสี่คูณร้อยสยบปีกพระพรหมเนี่ยนะครับ ใช้คำว่าพระพรหมให้โทษ บิ๊กโจ๊กอธิบายบอกว่าเพราะว่าชื่อสุรเชษฐ์เนี่ยแปลว่าพระพรหมซึ่งวันนี้พระพรหมกำลังจะให้โทษเพราะกำลังไล่ฟ้องร้องตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอยู่ และพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการต่อครับก็จะเป็นเทียร์สี่ก็คือการฟ้องเพิ่มเติมตำรวจที่เกี่ยวข้อง พร้อมกันนี้ยังบอกด้วยว่าบ่ายวันนี้รักษาการผบตรเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่าต้องนั่งเอาหัวชนกันเพื่อหาทางออกเรื่องนี้เนื่องจากว่าดูกฎหมายพลาดครับ